ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเตรียมแปลงปลูกถั่วนะคะ ก่อนเตรียมแปลงนะคะ เราไถ ไถปรับนะ ไถกลบแล้วก็ใช้รถปั่นนะคะ อันนี้เราจะมาปลูกถั่วนะคะ ตอนนี้น้องงอกขึ้นมาแล้วนะคะ วันนั้นเตรียมแปลงเรียบร้อยนะคะ ทำปลูกสองแบบนะคะ อันนี้ใช้พลาสติกคลุมนะคะ คลุมทำเป็น ยกร่องนะคะ ยกร่องแล้วก็ทำเอาผ้าพลาสติกคลุมค่ะ ผ้าพลาสติกคลุมแล้วก็หยอด ทำเป็นหลุมนะคะ เจาะ เจาะเท่ากับประมาณเหรียญสิบนะคะ แล้วเราก็ปลูกหลุมละสอง ใช้สองเมล็ดนะคะ หรือสองเม็ดนั่นเองนะคะ ก็หยอดลงไปนะคะ น้องกำลังงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ งอกแล้วเรียบร้อยนะคะ ดีต่อใจนะคะ วันนั้นเพิ่งถ่ายทำไปนะคะ วันนั้นค่ะ พันสอนแดงน้ำพองนะคะ ถั่วพันสอนแดงน้ำพองนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ยกล่องแบบทำสองแบบนะคะ แบบที่ ใช้พลาสติกคลุมแล้วก็ไม่ใช้พลาสติกคลุมนะคะ นะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อัน อันนี้ก็คือฝั่งนี้เราจะไม่ใช้พลาสติกคลุมนะคะ ทดลองสองแบบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้อีกข้างหนึ่งทำเป็นครูยกล่องเหมือนเดิมนะคะ ยกเหมือนเดิมนะคะ เป็นยกล่องแต่ว่าเราไม่ได้คลุมพลาสติกนะคะ ทดลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ นะถั่วฝักยาว สอนแดงน้ำพองนะคะ พอเราทำปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่า พื้นที่ข้างบ้านนะคะ เป็นพื้นที่ที่ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะแล้วก็อยู่ข้างบ้านนะคะ เราก็สามารถจะมาดูแล ตรงนี้ได้นะคะ อยู่ข้างบ้านตรงนี้นะคะ ค่ะ อยู่ข้างบ้านอยู่ใกล้บ้านก็ดูแลง่าย แต่ก็มีเพื่อนๆบอกว่าถ้าสมมติว่าปลูกไปแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยจะชอบ มีเพลี้ยนะคะ เพลี้ยหนอนแมลงอะไรประมาณนี้ค่ะ บอกว่าเยอะมากนะคะ แต่เราก็เตรียมแล้วค่ะ เราเตรียมแล้วค่ะ เราหมัก หมักสะเดาหมักอะไรนี่ค่ะ หมักน้ำทำน้ำที่จะพ่นให้เขาเองอะค่ะ ปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ปุ๋ยเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ใช้ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ขี้งัวนะคะ ปุ๋ยขี้วัว ขี้ไก่ธรรมดานะคะ แล้วเราก็ผสมไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะให้อาหารทางใบพ่นด้วยการพ่น เอ่อ เราจะทำน้ำอะค่ะ น้ำหมักนะคะ น้ำจุลินทรีย์อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นน้ำฮอร์โมนนะคะ เราก็จะใส่ ชูรสนะคะ ตราอะไรก็ได้ แล้วก็มีไข่ไก่ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ประมาณนี้ค่ะ คนๆแล้วก็เราก็มาพ่นนะคะ ทำฮอร์โมนฉีดนะคะ เราจะใช้ฮอร์โมนฉีดทางใบนะคะ ทางใบแล้วก็ทางลำต้นนะคะ เราจะฉีด ใบแล้วก็ลำต้น ค่ะ เพื่อที่จะ ให้อาหารทางใบนะคะ ทางลำต้นนะคะ อันนี้เราทำจริงจัง ปีนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเราก็ปลูกแค่นิดเดียว แล้วก็ปลูกกะหล่ำปี แปลงนี้เคยปลูกกะหล่ำปีไปแล้วนะคะ กะหล่ำปีหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ มีดอกผักกาด แล้วก็มีขึ้นช่ายนะคะ ที่ทำไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็จะปลูก เพราะว่าตอนนี้มีน้ำอะค่ะเพื่อนๆ นี่เรายกร่องนะคะ จะมีน้ำอะค่ะ ถ้าเราไม่ยกร่องนะคะ ค่ะ นี่มีน้ำมาเลย น้ำขังอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ตกหนักมาก เมื่อเช้าก็ตกหนักอย่างหนักเลยอะค่ะเพื่อนๆ ตกหนักมากๆเลยนะคะ เราก็เลยต้อง ยกร่องขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำนะคะ แต่เราไม่รอให้ฝนหยุดนะคะ เราทำเราทำรอเลยนะคะ เพราะเราแก้ปัญหาถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็จะยกนะคะ ยกครูหรือยกร่องนะคะ อันนี้เดินเข้าไปไม่ได้อะเพื่อนๆ ตอนนี้มันจะ ค่ะ เดินเข้าไปไม่ได้ในน้ำขังเลยค่ะ เราต้องแก้ปัญหาโดยการ ยกร่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ต้องทำการยกร่องขึ้นมา เพราะว่าเรา คนเดินก็เดินได้ค่ะ ต้องใส่บูทเดินเข้าไปนะคะ พื้นที่เราไม่เยอะ แต่ อีกข้างๆกันเราจะปลูก มันแก้วนะคะ แก้วญี่ปุ่นนะคะ เราจะปลูกมันแก้วญี่ปุ่นนะคะ เราสั่งสั่งพันธุ์เอาไว้แล้วนะคะ จะปลูกมันญี่ปุ่นนะคะ มันญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เราก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับมันญี่ปุ่นนะคะ มีนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ในคลิป อี พี ที่เท่าไหร่ก็ลองเข้าไปดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ อ่า ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ไม่ตกเช้าก็ตกเย็น เป็นปัญหาก็คือปัญหาก็คือจะมี นี่แหละค่ะ ฝนนี่แหละนะคะ ฝนตกบ่อย ทำให้ปลูกอะไรไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราปลูกตอนนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวต้นผักเราก็จะเน่าค่ะเพื่อนๆ ปัญหาก็คือเราก็เคย คือต้องยกร่องขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ อ่า ค่ะ อันนี้จะสังเกตเห็นนะคะว่า อ่าเรา อันนี้เราจะใส่ค้างแล้วนะคะ ดิน นะคะ ปัญหาก็คือเดินดินกระเด็นเข้ามาแล้วนะคะ ทำให้ถั่ว โดนดินกระเด็นนะคะ กระเด็นขึ้นมาใส่ใบถั่ว แล้วทำให้เขาหนัก พอหนักแล้วเขาก็จะลงแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ เขาจะล้มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ข้อแตกต่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อ ไอ้ที่เราคุมพลาสติกนะคะ ที่เราคุมพลาสติกไว้นะคะ ในขณะเดียวกันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราคุมพลาสติกนะคะ นี่ต้นที่คุมพลาสติกนะจะไม่มีดินเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ต้นตรงนะคะ อ่า ดินก็ไม่กระเด็นนะคะ อันนี้คือ เราปลูกนะคะ เราทดลองทำสองแบบก็คือ ยืนตรงแล้วก็ ถั่วสุขภาพดีก็คือถั่ว <laughs> จะแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่คนถั่ว <laughs> ไม่ใช่คนจะบอกว่าสุขภาพแข็งแรงไม่ได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ อันนี้จะดูว่าเขาโอเคเลยอะค่ะ เป็นนั้นว่า เราเปรียบเทียบแล้วก็คือ ปลูกคุมพลาสติกก็ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะทำให้ต้นถั่ว เอ่อ ไม่โดนดินกระเด็นแล้วก็ไม่หนักนะคะ ไม่ล้ม อันนี้ นะคะ จะให้ดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้จะนอนแน่นิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเหี่ยว นะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอาการอะไรนี่ดินเต็มเลยนะคะ อันนี้ไม่ห่อไม่คุมพลาสติกนะคะ นะคะ จะแตกต่างกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะมี เอ่อ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ก็โอเคอะค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะ เมล็ดพันธุ์ของเขาก็โอเคอยู่ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น งามนะคะ งามมาก เดี๋ยวรอทำค้างให้น้องนะคะ เป็นยังไง ค่ะ ก็คือสรุป ยกร่องนะคะ ดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ คุม พลาสติกนะคะ จะควบคุมน้ำแล้วก็ควบคุมไม่ให้ดินกระเด็นอะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่า น่าจะดีกว่า แต่เราก็ต้องทดลองไปอีกนะคะ เพราะว่า หลังจากเราใส่ค้างใส่อะไรเขาแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ผลผลิต เราต้อง เราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าผลผลิตในการคุมพลาสติกกับ ผลผลิตที่ไม่ได้คุมพลาสติกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างว่าลูกจะโตดีไหมสมบูรณ์ดีไหม อ่านะคะ ในเวลาเดียวกันเราใช้เวลาทดลองดูนะคะว่า แบบไหนจะ โอเคกว่ากันนะคะ เราก็จะมาทดลองดูโอเคกว่ากันว่าแบบไหนที่ว่า โอเคกว่ากันนะคะ ค่ะ เราก็จะ ทำการทดลองดู ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูว่า มาอัปเดตให้ดูว่า แบบไหนดีกว่ากันนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ แบบชัดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ